ครับ วันนี้ขอพูดเรื่องตำรวจหน่อยนะครับ คือพวกมึงเนี่ย ออกมาระยำได้ทุกวัน มาเหี้ยกับประชาชนได้ทุกวัน มึงไม่เข้าใจเลยเหรอ มึงไม่มีสมองไม่มีความคิดเลยเหรอเขาสั่งให้มึงทำอะไรมึงก็ต้องทำอ่ะ ผมไม่อยากพูดคำหยาบนะครับ ตำรวจดีๆเขาก็มีตำรวจเหี้ยๆมันก็เยอะ แต่มึงทำอะไรมึงคิดถึงความเป็นคนบ้าง ไม่ใช่ว่าเขาสั่งให้มึงทำอะไรมึงก็ทำ มึงทำแบบนี้มันเกินไป มึงก็เก่งแต่กับเด็กๆอ่ะ พวกเขาเด็กๆเยาวชนทั้งนั้นอ่ะเขาออกมาเพื่ออะไรเพื่อตัวของพวกเขา ความอยู่รอดของพวกเขา มึงจะไปเดือดร้อนอะไร มีกินมีใช้อ่ะอย่างดีอ่ะ สวัสดิการก็มีพร้อมทุกอย่างมึงจะไปเดือดร้อนอะไร กูเข้าใจ มึงไม่มีสมองไงเขาสั่งให้มึงทำอะไรมึงก็ทำไง มึงจบม.6 มามึงก็มาเข้าโรงเรียน นายร้อย เขาปลูกฝังอะไรให้มึง เขาปลูกฝังให้มึงอยากเป็นอย่างที่เขาให้เป็น โดยที่มึงไม่ต้องใช้สมองเลยโดยที่มึงไม่ต้องใช้ความคิดเลย เขาป้อนข้อมูลให้มึงทุกอย่าง เพื่อให้มึงอ่ะ เป็นหมาที่เชื่อง สั่งให้ทำอะไรมึงก็ทำ โดยที่มึงไม่คิดเลยว่าไอ้สิ่งที่มึงทำอ่ะมันผิดหรือมันถูก มึงไม่เคยคิดเลย เอาความมัน เยาวชนอ่ะเขาโดนกระทำยังไงอ่ะ เขาก็ต้องแค้นดิก็มึงไปไล่กระทืบไล่ยิงเขาอ่ะ แต่เขาเนี่ย มันเกินไปมึงขับรถชนเขา แม่งมันไม่ใช่ตาลีบันนะเว้ยที่นี่เมืองไทยนะเว้ย ปากบอกประชาธิปไตยประชาธิปไตยไอ้เหี้ยแต่มึงทำป่าเถื่อนเหมือนกองโจร เนี่ยมึงใช้ความเป็นคนหน่อยดิ หน้าที่มึงก็อ้างหน้าที่ รับคำสั่งมา แต่คำสั่งที่มันสั่งให้มึงทำในสิ่งที่ผิดมึงต้องทำเหรอ กูว่ามึงไม่ได้ทำเพื่อหน้าที่อ่ะ ความรู้สึกล้วนๆส่วนตัวล้วนๆถ้าคนที่มึงกระทืบอ่ะเป็นญาติพี่น้องมึง มึงจะทำไง มึงจะทำไง มึงอย่าให้วงการตำรวจมันเสื่อมไปกว่านี้เลยอย่าให้มันต่ำไปกว่านี้เลย ไอ้เหี้ย สมัยกปปส.อ่ะทำไมมึงไม่ออกมาเหี้ยแบบนี้บ้างอ่ะ ทำไมมึงไม่ทำแบบนี้บ้างอ่ะ มึงไปย้อนดูคลิปดิกปปส.ทำอะไรกับกรมตำรวจมั่ง ทำอะไรกับพวกมึงมั่งมึงย้อนไปดูเลย ทำอะไรคิดหน่อยคิดหน่อย ห่วงลูกหลานมึงอ่ะลูกหลานมึงอ่ะเขาก็ได้ผลประโยชน์ทั้งนั้นอ่ะ ที่เด็กๆทำทุกวันเนี้ย โอ้หรือมึงไม่แคร์มึงไม่สนใจ ใช่ดิมึงมีพร้อมทุกอย่างไงสวัสดิการเงินเดือน ยศตำแหน่ง ตำรวจเขาให้ปกป้องประชาชนเขาให้ดูแลประชาชนไม่ใช่มาทำลายประชาชน ไม่ใช่มาไล่กระทืบประชาชนไม่ใช่มาไล่ยิงประชาชน ก่อนที่มึงจะเข้าไปเป็นตำรวจอ่ะ มึงปฏิญาณอะไรไว้ มึงลืมแล้วเหรอ คิดหน่อยสิ ว่าสิ่งที่มึงทำอ่ะมันถูกต้องแล้วเหรอกับสิ่งที่เด็กๆทำมันถูกต้อง หรือผิดวิเคราะห์หน่อย ไม่ใช่ว่ามึงฟังคำสั่งอย่างเดียว พวกมึงมันก็ลูกชาวนา เด็กต่างจังหวัดอ่ะ เหมือนกัน มึงไปดูพ่อแม่มึงนี่ มีความเป็นอยู่ยังไง หรือสุขสบาย แต่เพื่อนร่วมชาติชิบหาย กูไม่รู้ ขอให้ชีวิตกูอยู่ดีกินดี มียศมีตำแหน่ง คนอื่นช่างมันเงี้ยเหรอเฮ้ยไม่เห็นแก่ตัวไหมเหรอ เงินเดือนที่มึงกินอ่ะภาษีประชาชน เขาหา มาเลี้ยงพวกมึง ฮะ